กะๆๆๆกะๆๆนี่คุนี่ละเด้อพี่น้องตัวใหญ่แล้วเนาะให้อยากจ่อยเด้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้อ่าตัวนี้นี่ตดีะเนาะโอ้คักคักหลายคักหลายคักหลายตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่สดีแม่เากินข้าวแล้วบ่บ่ได้กินเอกินแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่ตบๆแล้วบ่ตบๆแล้ว โอ้ตัวเมื่อวานนี่กระเอาจขุนยุงกินไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะดีจ้ะแล้วเว้าได้ได้ได้งัวน่ะได้2โตแล้วกหา2โต่ละ2โตเออนีเฮาไปเฮาไปมัดพุ่นเนาะหรือว่าสิมัดันนีมัดมันี่บ่ได้มันหม้อนี่ล่ะมันมันขี้แล้วมันเมนก่อก่อเออแมหล นั่งอยู่ก็ดีน่ะแม่ต้นต้อันนี้ฮีมาเนาะอันนี้ฮีมาเนาะอันนี้อ่ะกินตู้กะอ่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 าอกินตู้เอ้ยไอ้บุญหลอดนี่เอาบัวตองยานเนาะบัวตองยานอันนี้มันซีนเอาห้าเหล็กหดบเอาเอาห้าเหล้วก็นบเอาเนาะขอบใจลายๆเด้ออ่ะฟันกันกินเด้อลูกมุกเด้ออ่ะกินดีแม่เด้อ อันนี้พี่น้องเลยเนาะเงิน,นแพทอแพทชิมือเพิ่นเองนนเนี่ยนี่นะป้าเถอะนอนคดจ้องงองพี่น้องเลย สบายดีนผู้สมสบายดีอากาศในยามสาวเนาะของมือใหม่อยูย่ที่บ้านพอต้องเลืองพี่น้องเลยเนาะเต็มไปด้วยนกน,กนกูปูปีดพี่น้องเลยเนาะเึื่อว่าคลิปนี้บา่าวบุญนำจะพาทุกคนไปฮับสมบรรยากาศในยาม้าวลังจากที่บา่าวบุญนำได้เอางัวขึ้นมานําบ่านูนไอกี้แก้วแล้วก็ซาลีในเมื่อวานนี้เนาะก็ถือว่าโอ้พี่น้องเลยหลากหลายยางจุดมื่อพี่น้องเนาะ จกดเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้คือภาพตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเสียดายเนาะน่าเสียดายที่บ่าวบุญนำบ่ได้มีโทรศัพท์ที่อ่าดีดีไายเนาะอ่าจังซี่แหละแท้จริงแล้วโอ้พี่น้องเอ้ยความงามพี่น้องเบิ่งด้วยตาเปล่าเนอกกระสุดยอดเนาะอ่าจังได้กับกดซ่าเบิ่งไปนเหมือนกันเนาะทำมาสมเลยไปไปดมกันพี่น้องเลย อันนี้คือบริเวณที่บ่าวบุญนำขดว่าจะอาเอาเห็ดคอกง่วเนาะขุดว่าจะเห็ดคอกงัวพี่น้องเลยปลาไม้นกลายพี่น้องเลยเนาะมีความสุขก,กับการอยู่ป่าพี่น้องเลยมีความสุขแต่ก็เมื่อยพี่น้องเนาะก,ก็จะมาทึ่ง เมื่อวานบานน่าวนําจนไข้แตกเลยพี่น้องเลยเจ็บพอดปางพี่น้องไล่งัวเนะาะเมื่อวานนี่นะโอ้เจ็บปางตอนนี้อาการก็โอเคแล้วล่ะไปเหมือนกันพี่น้องเลยเพราะว่าบ่าวพนําจะ,ะจัดการในการสร้างดินโป่งทียมเนาะเพื่อให้งัวได้ลึงเคยเนาะ บ่ไห้อ่ามันแข่นะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นปลากวยย่างต่างพี่น้องเนาะมาสํารวจเบิ่งบ่อนเสมัดงัวพี่น้องเอ้ยพอได้อ่าหเนาะเบิ่งายอยู่เิงละก็น่าจะออกไปสข้าวซแพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เนี้ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์พี่น้องเนาะ แผ่นต้นนากาดกว่าะจะปลูกฮอทคาเฟ่เหมือนแหละพี่น้องเเนาะเพราะอาจารย์ักจึกเพนเอามาแล้วเกนคาเฟ่แต่บรด้มีโอกาสปลูกเถอะก็จะได้ปลูกเลาะเรียบต่ำกอกไม้จางเซลแหละฮู้นไหกีพนยึดถึงแล้วเนาะชุดนี้นะผสมบาบานำคิดว่าจะเห็ดอาเป็นดินโป่งเทียมเนาะเพราะว่ามันจะมีน้ำ แล้วก็เป็นบริเวณที่เป็นคุ้มเก่านะพี่น้องเนาะจากธรรมศาสตร์คิดๆอยู่เนาะฮะน่าจ,จะเป็นบนนี้แหละบ่ิมวนคิดแล้วพี่น้องไอ้ได้ก็รอรุ่นบงต่อต่อไปเนาะเมื่อคืนในกอพากันนอนนี้พี่น้องเอ้เนาะนอนอยู่เทิงนี่แหละไปไปเบิงไม่ท้อแพทยได้พี่น้องเอ้ มเมตาเพชรก็อยู่ยาน,นันพน่ะอันนี้คือบอนทีที่ทำงานนอนเมื่อคืนนี่เนะเาะโอเคเนระาทำสมเดินทางตอนเนาะเมื่อคืนพากันนอนนี่พี่น้องเลยโอ้มีความสุขดีขนาดพี่น้องนอนกับธรรมศาสตร์นอนกับป้าเขาพี่น้องเลยเนาะซีแหละ จะได no ้สบายดีสบายดีตาเจาสวัส right. ดีตาเจ้าเดยงัวออกแรงเลยอ๊อกแรงเลยายงัวเขาสิเขาสิแบ่งงัวกันเราใครผู้ใดแท้เออเป็นใครอ่ะเด็กตัวนึงมันกลับมาบ้มนหมูมันหนูตัวนั้นบ่มัดใดแท้เนยได้แล้วนะได้มามัดตัวหนึ่งโอ้ผู้ใดมัดไอ้มัดอย่างว่าเขาจะอธิบดีเนอเนี่ยถือว่าเสียไหนเขาเขาแบ่งตกลงกันหรอเออตกลงกันคือตัวข้าวข้าวกับแดงนึงมันใช่กันนะเออไทยกับ แม่แม่มิดเออเออแม่เมนกงีแม่มิดกับอัน้เมันอนีโตโเออแงนึงแม่นึงเออเราคูนึงม่นึงเนาะดีละอาผสมเข้าไกันบเออแกกันาถ้าผู้ใดอยากบ่งวิดีโอที่แบ่งกันกับฝากเข้าไปบ่งทาง่องไอคิแก้วเนาะอ่าแบ่งกันเรรียบร้อยแล้วเนาะได้บันทึกภาพไปแล้วที่ไอ โอเคเนาะฟ้าข้าไปเบิง้งเนาะขัเจ้าแบงกันเอาผู้นึงแม่นึงพี่นอ้องเลยเี่น oh. Oh, มเมนาะโอ้โอ้แมธแพทย์เรามาลุ่ม oh, no, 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 no. ท đây, ี่แล้วโอ้เนาะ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 ับขััาโทเกือเกเกืเกนี่คนีแล้เด้อพี่น้องตัวใหญ่แล้วเนาะ ให้ยักจ no. uh, ่อยเลยพี่น <Yeah. S 2> ้องเอ้ต <Good. S 2> ัวนี้อ่าตัวนี้นี่ตุยดีนะเนาะโอ้คักคักหลายคักหลายคักหลายตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่โอ้ยาแบงกันละติงว่นะแบงแล้วบ๊อบฟิตกันละตินะเอาข้อกินวานไห้ลืมอีกแล้ว สบายดีแม่เท่ากินข้าวแล้วบ่วันนกินเถอะกินแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่ตบแต๊แล้วบ่ตบแต๊บแล้วอ,อ๋อเธอเมาื่อวานนี่ก็ได้เอาของโยงขงกินไปให้เพื่อนพี่น้องเอยเ,เนาะงให้ก่อนนี่ลูกสาวมุก <laughs> มีน้องเนาะมีน้องเลยป้านเนะาะยาเฮ็ดซะได้ปะเาไปทางกันเนาะไปทางกันไปเฮ็ดบ่อนอันมัดงัวเนาะ พอมอบว่าได้มันขี้กอเมันอี้เม่นไดโอ้นำนี่ก็มาดีข้างนอกเส้นเช้นี่น่อเนาะอย่าเพาเปิดอันโทรศัพท์เบาเด้ออ้ท่าวิดีโอละก่อนอ้าวพอผู้ใด๋ก็มาแล้วมามาได้มามา้ึ้นนี้เอออู้ให้มหาแม่ให้มหาเม่ ดีเจเราบอได้ได้ได้งวดน่ะได้สองโตแล้วก็หาสองโตพูดส่องโตอ่าเดี๋ยวนี่เขาไปเขาไปมัดพุ่นเนาะหรือว่าจะมัดนนี่มัดมัดนี่บบได้มันมอเนี่ยละมันมันขี้ละมันเม่นก็เออไม่เละแล้วเดี๋ยวมึงจากน้อยไปไปเบมุดกันเนาะไปไปทางไปไปทางคันบบคันบบทางคันบบปอมละยันเสื้อมันเกี้ยวอื หืมเอา2จุเด้อจุ1ละปล่อยทางจุ1ละปลอยลุมเนาะแล้วิปอยนํากันเลยปอยนํากันก็ได้เนาะแล้วละจื่อเป็นของพ่ของมันเอาเนาะเออแม่นๆๆๆๆเอาแล้วได้ได้ยงมาเมื่อคืนนี่มันบ่ไปหากินบ่บ่มาบ่ยงแหแน่บัดนี้ต่อไปเฮาเลี้ยงงัวนี่แล้วก็เฮ็ดบ่อนั่นบ่อาบด้เนาะใหญ่ๆแล้วก็เข้ามดแล้วลงไปเอาอลุมเด้อเออสบายบัดนี้มอๆแล้วบัดนี้ เอดี๋กดีใจพี่น้องเลยลูกสาวมุกพอต้องซุปยาเดอมันน่าเฮ้ยซาลิกกซุปลูกสาวุดดึกซุปกุดดึกลูกยาซุปลายลูกบดีลูกเอ้ยซุปแล้วมันเป็นไอ้กอลูกบ่เมทัลเห็นบ่เมท่ลมิด แมเทามีนะไอแฮกแอกแอกนเนาะติกเนาะอาไอแน่ช่องมดบไอนี่ยอยากให้เบิ้งนนึงเนะนสเนาะไปหาไปบอกเอ้ยนเอ้ยเราาชุบเด้เอออดูจากทีาป๊า่า่่่ยอย่าปุกเออเออแล้วสดพากันกินข้าวแล้วเน้ อันเลื่อยจงไว้ด yeah. oh, ีๆอย่าไปใส่ดอกบัดนั้นไอ้อีนําจะพาไปตัดตัดใหม่แล้วเฮาปลูกเป็นเฮือนอันนั้นดีๆอยู่นี่ลุมพ่นน่ะอบ่เอาไปใเด้ออโอ้ดีใจพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาตัดน้องตัดแหนมลิบคึงหันกับหันนแค่กดหลักีบ่สิจิจิแป้งให้พเจ้าตัดแล้วมันมันนนพี่น้องเอ้ยมันมันนิบมันนิบันั่นมาแล้วมากินน้ําแล้วมากินน้ําแล้ว มันน่เอาโจไอ่ฮึไอ่ดูดูโอ้กินน้ำดีเนาะกินน้ำชุบเลยอันโดยงอกเลยงอกอืมเลยงอกอันเค็มจุ้ยเยอะคือสั้นั้นแหละเอาเค็มงอกเออเล้วมันงอกอันโดยน้อยสั่มชีอุ่นอะอยาวงอกมาตัดพื้นโอ้บ้านเขาอันนั้นเขามันกินนี่มีอู้เสียมาแล้วป้านี่กถขยะเขาไปเบิ่งบนมัดงอกก่อน บ่ได้เขาไปป่านี่มันขี้มันเหม็นเขาไปป่ากินลุ่มพุ่นพอเขาอยู่ทึ่งนี่เขากินน้ำกินน้ำอยู่ทึ่งเนาะล้วไปมัดไปกีนลุ่มเอาแล้วมื่อแรกเขาต้องดึงมันนี่เขาเขาไปแป้งที่ป้ามันเอาแป้งบนมัดเออแป้งบนมัดเนี่ยออเขามัดนี่แล้วมันมีตัวหินมากัดเขาได้มันก็เหม็นอีกมินขี้เนี่แม่นแหละแล้วมันป้าไม่หันมันได้เขาไปล้างไฟเขามันเมื่อแล้วแล้วเสด็จกินข้าวแล้วเนอะเมื่อกินเมื่อเจ้าเจ้าหน้อยกินข้าวแล้วก็ไปไปทางน้ำกันเนาะ าจะพาไปทางอะไรจีไปมัดกินพ่อกินพ่ออะไรปลายนภาอืมก็ม่ของกินบ่มีของกินอันปองปลาเดี๋ยวไปไปเอาปองปลายิล pues ุงเอาป้องป้าเราไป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 เอกบไปเไปไปไปเอาไอ้กี้แก้วไปอันเจือเจืองซะได้ไอ้กี้ไอ้กี้ไอ้กี้อันอาน้องมุกลงไปเอาอันปองปลาเราเอาปองปลาให้น้องได้เด้อเด้อแล้วก็มีได้ ละการสิ้นเออบอยู่นหละอยู่ใไหนนีเหรงลูกมุกกลูเปฆขึ้นมาเลยอีพ่อสิปันฮะเด้อเปยกับเปยขึ้นมาเลยเด้ออันไอ้เก้เอาเอาอันกับเปย์ให้น้องมุกเปยขึ้นมาเลยเด้อน้องสิปันฮะเด้อเห็นเนาะอ่าซุปไว้ยแต่ว่าอยากให้เห็นหน้ายาเด้นี่เว้ย โอ้ยไอบุญรลอดโอ้ยไอบุญลอดไอบุญรลอดเอ้ยจะได้รอดแล้วไอบุญรลอดไอบุญหลอดหลอดแล้วไอบุญหลอดแลอดแล้วโอ้ยแค่ออกแล้วเนี่ตัวมานี่ก็บอกแค่อกเนาะบอกกับเพื่อนที่ซำเลมอันสุดสุดอันสุดเป็นไอ้น้าไปอันเอาซสรลดเนี่ยไปไปรุมผููบ้าวในเนาะม่านเนาะ

นั่งอยู่ขึ้นเนี่ยแม่จัดอันนี้ฮีมาเนาะอันนี้ฮีมาเนาะอันนี้ฮีาอ่ะกินตู้อ่ะอ่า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 อกินตูเอ้ยไอ้บุญลอดนี่ไปเมื่อวานนี่ไปใช่ไหมไปไปยับบอร์เหีวบะทึกเขาเว็นช่วงมันมันเยอะมันมันบุคือยำฝนนะเนาะยำหนี่น้องใช้ใช้เฮีว แล้วเขามาทางนี้ไม่มาทางนี้ครับไปเงียบไปฮะคณะคนเบิกบ่งบอดได้ทึกแล้วเอาเมงวัดเฮ็ดเมงวัดเฮ็ดเอ้ยให้กงหัวกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นเด้อันบุรีรอดกินนมนะพี่น้องโดดซับโดดซับเลยแต่ก็บอ้เบิ่งได้เนาะ กดซุ่มซนเพิ่นบอกให้เบิ่งพี่น้องเไยเนาะโอ้กินเลยกินเลยไอ้ไอ้แล้วลูกสาวมุกมันหรือเนาะกินกินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปแป้งบ่อนันมัดงัวเนาะแป้งบันมัดงัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไอ้กีแกเป้มาแล้วเออือออ้ไอ้กีแก้วเป้มาสามเออโดยโดยไอ้แม่นก็ได้ bay, Bài... à bay, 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 nó ai không còn nào, à, à, này, nào, cho nó, bay, bay, Đi bay, còn thấy nó bay, ờ, bay, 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 อยากเมื่อแล้วเอ้ยฟาวเธอว้าลี่อยากเมื่อแล้วเบิ่งแบงคงอยู่คงกินก่อนโอ้ยงัวเพิ่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ยมันเอาน้ําเอาหนให้กินเด้อสิสิอนเจ้าพี่น้องเนาะสิอนเจ้าให้อันให้ฮู้จักอันอ่าเบิ่งเอาน้ําเอานให้กินเนาะยดยล้ันอ้ายลท้ันบอกว่าอยากได้บุบอันบ โอ้ยแบมันเลี้ยงงามันดื้อนี่เอาตึงงัวนี่เงยดิใครได้เงินหลายได้เออมาบ่นํากะหลังจากเมื่อวานกัปั่นเท่านึงพี่น้องเอ้ยค่ําดบ่ได้ถ่ายวดีโอเนาะก็เลยว่าจะมาปั่นมีปให้กันกินเนาะแล้วมื้อนี้ก็สิได้กลับกันพี่น้องเอ้ยอ่าจะมีมมเท่ามเท่าแพสร้างแกะบ่บ่สร้างเนาะใส่ซกเด้ซกอืเาสิซกแเอ้าซกแ Oh. Ah, bỏ nó nó có xếp đấy say ăn bò bỏ xem hắn ô ừ. oh, tê tôi làm sao mà thứ can say sao nó mì bỏ mì bỏ ô oh, à. à, mà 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 ai xem hay một khuyên ô ừ. oh, cắt bỏ hôm nào ừ. ngăn bỏ để ô mà kẹo ừ. này cứ xin oh, nó ô à, bên mì một bên nào nó thôi đây cả กินข้าวกินน้ำนก็นสิเมื่ออันนี้ก็จะเอาไว้ให้ง้อเนี่ยนะเอาไปดิเลยบ้าน,นั้นมียังไงของกินนีกน่ก็นเลกินเมื่อวานนี้ครับหนึ่งละพี่น้องเออซ้องครับโอ้เนาะช่วยแรงนะเบิรงน้องน้องบีบขึ้นละมันหุ้งละ,องละเออฮะอ่าอ,อ,อันนี้มันครอบครัขวของพ่อบุญไทย อ่าขอบใจหลายๆเด้อด้เอออ่าอันนี้ครอบครัแม่มิตรอันนี้นะอ่ายอมให้แม่มาเอาอเด้ออาอันนี้มันหาพู้ด้ว่าห้อะปันอันอันปั่นทําแม่ทาแผดเด้อเด้ออ่ายัดเราแก่บ่เป็นทําแม่ทาแผดเด้อเออเขอบใจเด้อเด้อบัดนี้อ่ามีนี่บัดนี้เนาะได้ปั่นหมดพี่น้อง้พอได้เมื่อแล้วเนาะ กินข้าวกินน้ำเรากิเมืออันนี้นี่อ่านี่ไปต้มกินเลยอ่าอันนี้ไปต้มกินเลยเอาไม่รพัะเอาเมามามบ่เอาตมเอาตืมเอาตืมเอาตืมเอาบอกเออบาตมเอาตมเอาตเอาามามาเพมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ให้เพิ่นแล้วเนาะเพิ่นเอาขอบใจได้ขอบใจเด้อ เออพอเมื่อวานนี่ก็เพื่อนเนาะเพื่อนว่ามีแล้วสันอ่ะอันนี้น้อกมุกโดยนี่เนาะอ่ะมันเป็ซีนมันเป็นนะปั่นซีนพี่น้องเลยเนาะเอ๋อไปมาเฮ้ยกรรมการบ่มีกินเออจงนี่เอาพี่น้องจงกินนี่นะคนละเดียวกับพรล่ะกับไอ้กิเนาะฮ่่น้า เจ้าเอาบัวตองยานเนาะอ๋บัวตองยานอันนี้มันซีนเอาข้าวหุ้นนกเอาเอาข้าแล้วก็นบเอาเนาะขอบใจหลายๆเด้ออ่าปั่นกันกินเด้อลูกมุกเด้ออ่ะกินไอแม่เด้ออันนี้ก็แม่อ่าอ่านี่เด้อเอากับข้าวเด้ออ่าติ๊กติ๊กกินน้ำข้าวอีแม่นี่เด้ออ่าอันนี้อย่างเดียวนึงกับทีแม่คลองอัน ไอ้ยีน้ำกับอันไอ้กิแก้วเด้นนี่เด้ออ่าหมดละไปนี่ไปยักย้ายกันไปนี่นะขี้เนื้อขี้เนื้อนี่กองไว้เด้อกองไว้เป็นบอลเด้อนี่กองไปนี่บอลอันจุดอ้าวอันนี้ยังกองผู้ใดนี่น่ะลีเอ๋ออ้าวตีกออ่ายี่เด้อเนาะอุ้ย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 เจ้าตัวน้อยมาแล้วอ่าโอ้หมดขึ้นพี่น้อง น,นี่องกินเนาะอ่าขอจบภารกิจพี่น้องเลยก็ถือว่าจะได้ไปอ่าหุ่นละเนาะลูกไปต้มกินเดี๋ยวลูกเด้นอเบ้านนั้นเราไปค้นอันค้นเครื่องอยู่มีองมามาอยู่นี่อ่เปมาเธอเนอยเธอเนย เ้วบานากคาเป้มาเอาเนาะแล้วพอ่อพ่อคิงบ่มาเถอ,อะเป็นเ่ลเป็นลายมือพูดโอ้ปเป็ลายมือพดนอะอ่ออามาเ้อว่างวดูมันไปลายมืออ๋อไปทนผสมตัวต่อไปจะพาไปยำบางเงอนขอม่ทอแพทเนาะขือมือทอแพทพี่น้อง,องเ้ยอ,อ,อ่าือมือทอแพคนตน้น

เมลินเนาะไปลิ้นเนาะชาวว่าไปลินเดียวลินอือฮะอฮะท่านผู้ชมถือว่าต่อไปจะได้พาอ่ากันไปเบิ่งเงินของอ่ไม่เท่าแพทเนาะอันนี้เป็นเงินเก่าของเสามุกนี่เนาะลูกเสามุกพี่น้องเลยเออเพิ่นเพิ่นก็สร้าง เอาเกลือให้งัวกินเด้อน,นะน,นี่นีน่ยเซอร์นี่ให้งวัวเลียเนาะนี่เทินใบท้อแพทย์ไปเนาะไปเบางต้นแข่งแข่งเนาะทุกเมื่อวานนี่ก็ได้เอาของยู่ของกินอีกอย่างต่างๆมาให้เนาะและ้วกลับไปรอบต่อมากระซีได้เอาของกินเติมเนาะพอมีอีพีซีทางไรทานเพิ่นยืน่นมือเข้ามาช่วยเพื่อนเอาไว้เนาะนี่ทางขึ้นเทอนใบท่าแพท นี่พี่น้องเลยเนาะงินไปทอแพทชิมมือ่น<ร><ร>เองเนี่ยนี่นะป้าเถอะนอนคดจ้องงองพี่น้องเลยถ้าเป็นคนเ่าสินอนได้เนาะแบบนี้เนาะแต่นี่ก็ชีวิตจริงยิ่งคนละครพี่น้องเลยเนาะบอมเป็นคอนเทนต์บอมเป็นการแสดงอันนี้คือชีวิตจริงอีลีพี่น้องเลยไม,ม,ม่อันคำกับส้มซื้อว่าซัวข้า,ขา,ขาวแถวบ้าน,นพี่น้องเนาะไม้ก็ไม้สนีเด้อันคำ แม่ปองน้อยๆนี่พี่น้องจังเลยมามังคลากซุ้ยไปหาเฮาถอดนวดๆจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะถาได้ฮู้ได้เห็นตัวจริงเป็ดตองพี่น้องค คือว่าจังซันแล้วานะทำผสมเนาะคือว่าคลิปต่อไปบ่าวนำก็จะไปจัดการในการเลี้ยงงวอ่างต่างให้พวกเขาเนะซ่อนให้กระเจ้าหูจักกันเอาเกลือให้กินซ่อนให้หูจักเอาหญ้าให้กินซ้อนให้กระเจ้าหูจักเอาน้ำเอานาเนาะแล้วก็มัดเบ,บ็ดได้บอกให้เสื้อก,กียวแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการจัดการการเฮ็ดคอกพี่นองเลยเนาะจะเอาเสือ้อเอาหอย้ามาแหละ มาเห็ดคอกมามาดไว้เขาเจา้าให้ดีๆแหละซ่อนให้เขาเจ้าหูเจกทุกอย่างพี่น้องเนาะให้เขาเจ้าเลี้ยงตัวเองได้พี่น้องเอยอ่ะสเหรับคลิปนี้บ่าวบุญน,นำเองก็จะขออเมร์ทุกท่านไปเพียงสำนีเนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ๋อเหรับคลิปนี้บ่าวบุญน,นำขอกล่าวคำว่าสบายดี